สวัสดีครับ ช่วงสงกรานต์ช่างหนึ่งก็ยังอยู่ที่ปากพนังนะครับ แล้วก็ กำลังจะ พายเรือเล่นในบ่อกุ้ง บรรยากาศดีมาก วันนี้แต่กลางวันร้อนโคตรๆแต่ตอนนี้มันคือแบบ6:30อะเนาะโดยประมาณนะ แต่ว่าฟ้ายังสว่างอยู่ ก็เลยว่า เราพายเรือกันดีกว่า น้ำเย็นๆสบายๆลึกนะ ตรงนี้ลึกนะ เกือบ2 เมตรเหมือนกันไอ้ตรงจุดลึกสุดอะ ก็เลยถามป้าว่าป้าเรือนี่พายได้ไหมป้าบอกว่าได้ ให้หาไม้มาคั่นตรงลำเรือไว้อาจจะได้นั่งพายได้สบาย จัดไป คือชีวิตคนเราเนาะ ปีใหม่ทีก็อาจจะได้พักผ่อนยาวๆก็ประมาณช่วงนี้แหละสงกรานต์นี่แหละ ก็เลยว่า ผ่อนคลายเนาะ ทำงานทั้งปีเลยอะ่ะ ก็มีช่วงนี้ที่จะได้พักผ่อนกันเนาะ เดินออกนอกเส้นทางบ้าง นะหาความสุขให้กับตัวเองบ้าง มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่คุณจะลงมือทำหรือเปล่าจะเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บมาเป็นของตัวเองหรือเปล่า ช่างหนึ่งมองแบบนี้เนาะ เล็กๆน้อยๆ ให้ความสุขกับตัวเอง ใครจะคิดยังไงจะว่ายังไงก็แล้วแต่เขาเนาะ การ นินทาการ แสวงหาผลประโยชน์กันในเมืองอ่ะมันก็มีอยู่ตลอดเวลาการเอาเปรียบอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปซีเรียสเราก็ปล่อยมันทิ้งไป นะ รับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด งานที่ ทำอยู่ก็ทำให้ดีที่สุด ไม่ได้ทำให้ดีอย่างเดียวนะจะต้องแก้ปัญหาได้ด้วย ไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ จะเป็น เหมือนช่างหนึ่งเป็นช่างอะเนาะ ก็สามารถแก้ปัญหาของตัวเองได้ นั่นคือจุดสำเร็จของ การทำงานเหมือนพวกห้างร้านบริษัทข้าราชการอะคือทุกในอาชีพมันก็มีปัญหาเหมือนกันหมดอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอะ มีรักในอาชีพในแต่ละอาชีพนะ เราก็จะสามารถ ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขในการทำงาน คนไม่ทำงานนะมันไม่มีประโยชน์เนาะ คนต้องทำงาน และต้องทำให้ดีด้วย มันคืออะไรอ่ะ มันคือหน้าที่อ่ะ แล้วก็ภาระข้างหลังเราก็ต้องรับผิดชอบเนาะไม่ว่าจะลูกจะเต้าจะบ้านจะเรือนจะรถจะอะไรอย่างเงี้ยก็มีภาระกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้น พอเราเต็มที่กับงานปุ๊บเนี่ยงานก็จะประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นก็มีเวลา ก็ให้ชีวิตตัวเองให้กำไรชีวิตตัวเองด้วยการเดินออกนอกเส้นทางบ้าง โดยแบบธรรมชาติแบบนี้ที่เห็นเนี่ย ความสุขมันอยู่จริงมันอยู่ใกล้มากนะอยู่ที่เราจะเก็บเกี่ยวแค่นั้นเอง เราบ่นอะไรไปเราเพ้ออะไรแต่ว่ามันพูดถึงความรู้สึกนะ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมนะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ปากพนัง นครศรีธรรมราชครับ